สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่เดี๋ยวเรียนให้ฟังกันครับไปเริ่มที่คู่แรกนะครับอยู่ในศึกเกาโชเซเรียอานะครับซามโดเรียเปิดบ้านรับเยือนของเอมโปลีนะครับคู่เตะเวลา 01:45 ราคาตอนนี้ทีมเยือนเอมโปลีต่อปอนะความน่าจะเป็นวันนี้นะครับเจ้าบ้านซามโดเรียเนี่ยตกชั้นไปแล้วนะครับสภาพจิตใจนักเตะห่อเหี่ยวแน่นอนครับรอวันแยกย้ายหลังจบฤดูกาลแมตช์นี้ได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับเอมโปลีนะครับ2เกมหลังสุดชนะรวดนะครับเลทเปิดไม้ทีมเยือนต่อปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีสุดครับเพราะฟอร์มของเอมโปลีนะดูดีกว่าเยอะครับบวกกับฝั่งลาซามเนี่ยตกชั้นไปแล้วแรงใจหมดไปแล้วนะครับเกมนี้น่าจะโดนเอมโปลีบุกมาเชือดอย่างแน่นอนครับฉะนั้นวันนี้มองว่าอยู่ต่อมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าคู่แรกไปทีมเอมโปลีนะ คู่ที่2ครับข้ามที่สเปนครับลาลิก้าครับเรอัลเบติสเปิดบ้านเมืองของราโยเบกาโน่ครับเวลา 2:00 ราคาตอนนี้เรอัลเบติสนะครับเจ้าบ้านนะต่อครึ่งลูกครับความน่าจะเป็นวันนี้นะครับยังต้องเล่นเพื่อเป้าหมายตัวเองโดยเฉพาะเจ้าบ้านนะครับเบติสอยู่อันดับ 6 ก็ต้องการคะแนนเพื่อรักษาตัวยุโรปครับส่วนบาเยกาโน่เนี่ยห่างอันดับ 7 แค่ 2 แต้มครับจึงเต็มที่เช่นกันส่วนผลงานช่วงหลังทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าถิ่นน่าเชียร์กว่า2แมตช์หลังสุดเก็บได้ 4 แต้มนะครับขณะที่ราโยเนี่ย5ทีมหลังสุดนะครับแพ้ไป 4 เลยนะเสียถึง 10 ครับยิงได้แค่ 2 ล่าสุดไปแพ้เอลเช่นะครับคู่แข่งที่ตกชั้นไปแล้ว0-4 อีกทั้ง 4 ครั้งหลังเนี่ยที่ทีมเยือนนะครับราโยเบกาโน่เนี่ยมาเยือนสนามแห่งนี้นะครับไม่เคยชนะมาเลยเพราะฉะนั้นพี่น่าจะเหลือภาพรวมและทางบอลนะครับที่ราคาครึ่งลูกไปที่เรอัลเบติสครับ คู่สุดท้ายครับข้ามที่เกาะอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเยือนของลิเวอร์พูลที่เวลา 2:00 ราคาตอนนี้ทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับต่อ1ลูกนะความน่าจะเป็นนะครับเชื่อว่างานนี้ไม่ง่ายสำหรับทั้งคู่ครับเพราะเจ้าถิ่นเลสเตอร์เนี่ยกำลังหนีตายสุดชีวิตนะครับหลังเพื่อนร่วมชะตากรรมอย่างเซาท์แฮมป์ตันตีตั๋วกับแชมเปี้ยนชิพเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ดีครับพวกเขายังเหลือหนทางรอดนะครับหากสามารถงัดฟอร์มเก่งและเร่งเครื่องเก็บคะแนนใน3นัดสุดท้ายได้นะครับจริงอยู่โจทย์วันนี้ยากนะครับถ้าว่าจุดมุ่งหมายจะอยู่รอดคงบีบพวกเขาต้องระมัดระวังตัวและเล่นอย่างรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับประกอบกับทีมเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยช่วงหลังเน้นชนะวิวแทบทุกเกมนะครับเรียกว่ามีได้มีเสียทุกนัดยิ่งเรทที่เปิดออกมาแพงระดับ1เม็ดเนี่ยมั่นใจว่านักลงทุนคงเห็นภาพหลังจบ 90 นาทีแล้วแน่นอนครับแม้สถานการณ์จะลุ้นตารางท็อปโฟร์แต่ด้วยเรทที่เปิดมาสูงขนาดนี้สถิติที่ยังไม่ขาดหลายนัดนะครับน่าจะเปลี่ยนใจใครหลายคนนะครับให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านได้เหมือนกันเมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆนะครับอยู่รองดีกว่าครับสบายใจสุดคู่ที่3ลองที่เลสเตอร์นะครับจบไปแล้วนะครับ3คู่ได้เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับไปที่เอมโบลีคู่ที่2ไปที่เรอัลเบติสนะครับคู่สุดท้ายลองที่เลสเตอร์ครับ ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีทุกวันสำหรับนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ